ไม่ใช่นกกระจาบกระจิบตัวเล็กๆเหรอ
นกนางแอ่น
ไม่ ใช่นางแอ่นเหรอพี่ถ้าเป็นนางแอ่นเขาทำรังแล้ว
ไหนอ่ะ ไม่ใส่
นางแอ่นนางแอ่น
ใช่นะ
โอ้ยนกโคตรเยอะเลยเนอะ
ถ้าเกิดเป็นนางแอ่นเขาทำคอนโดแล้ว
เวลากลับบ้าน
อันนี้กระจิบ
แหละ
เวลาอยากเออตัวเยอะแยะ
กระจาบไม่ใช่เหรอ
นางแอ่นเนี่ยดูท่าบินดิ
เขาอึใส่หัวเราไหม
เหรอ
เออ
นางแอ่นมันภาคใต้
เพราะนางแอ่นมันจะแหลมแหลมแบบนี้แหละ
มึงพี่เดี๋ยวนี้มันเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
นกภาคอ่ะเยอะแยะเลย
บ้าน บ้านหนูตรงบ้านหนูว่ามีคนเลี้ยงหมายถึงว่าที่บ้านที่โคราชนะคะมีคนเลี้ยงด้วยเอาพื้นที่แบบ
เมื่อกี้วันพระนะ
ทำคอนโดสูงๆได้เลย
โอ้โหเยอะมาก
พี่เคยไปทำข่าว
ย้ายมาจากสีลมมะเนี่ย
จังหวัดอะไรไม่รู้ใต้ มาสีลม
<laughs> อันนี้น่านนะครับน่าน
น่านนะคะไม่ใช่สีลมนะคะ
นี่นางแอ่นน่านนะครับไม่ใช่นางแอ่นสีลม
น่านไง
โอ้โหนั่นไงโอ้โหตลอดเส้นทาง
โอ้มันรู้นะว่าเขาเอาไอ้นี้ดักไว้มันก็ไม่กล้าเข้า
<laughs> นางแอ่น มีบางตัวเห็นดิ้นดิ้นอยู่เหมือนกันนะพี่นี่
อืม
เมืองน่านยามค่ำคืน ยังไม่ค่ำคืนเท่าไหร่
อำเภอเวียงสา
อำเภอเวียงสา
อ๋อเวียงสานะครับ ไม่ใช่อำเภอเมืองนะอันนี้
ยังไม่ถึงตัวเมือง ตัวเมืองจะคึกคืน
ตัวเมืองวัดจะสวยมีวัดเยอะแยะเลย
วัดภูมิ
น่านน่านวัด
หมดแล้ว
วัดสวยเยอะใช่ไหม
แห่งเมื่อกี้นี้ก็ผ่านวัด
น่านนะ
บุญยืนมาใช่ไหม
จริงๆขึ้นไปข้างบนสวยนะพี่เคย
ใช่